Yeah. Go take a look up in the mirror. You gotta see a little clearer. Who's that woman looking right back?
สวัสดีครับพบกับผมตั้มชาตรีแก้วพลัยครับผู้สอนด้านขายบริษัทโตโยต้าสุรินทร์ครับในวันนี้ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศมาชมรถบนโชว์รูมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมมีรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะครับอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับก็คือในรุ่นที่เขาฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับซึ่งเป็น Hilux Revo D อ่าก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
Make us wait. So go and see what you can find right now. Don't you know you're not just some other girl?
มาดูในส่วนของกระจังหน้านะครับที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับก็คือตัวคิ้วนะครับคิ้วตกแต่งกระจังหน้าตรงนี้นะครับในรุ่น หกสิบ ปีนะครับจะตกแต่งด้วยสีดำเป็น Piano Black นะครับถ้าเป็นรุ่นของสี่ประตู RevoD ปกตินะครับก็จะเป็นสีโครเมียมครับในจุดนี้ในรุ่น หกสิบ ปีก็จะได้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดตกแต่งมินิล็อกโคนะครับก็ยังสวยงามนะครับยังดูสวยงามแล้วก็ดุดันอยู่แบบนี้เลยครับวัสดุต่างๆนะครับถือว่าค่อนข้างลงตัวนะครับแล้วก็ดูสวยงามมากๆครับแล้วก็ในจุดนี้ก็จะมีกล้องหน้าด้วยนะครับเพราะว่าในรุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันกล้องมองรอบคันนะครับแล้วก็ยังมีตัวเซ็นเซอร์แปะมาให้ด้วยครับนี้ในส่วนของโคมไฟหน้านะครับก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟหน้าแบบ Bi-Beam นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับ Light Guiding นะครับมาให้แบบครบๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยครับให้แสงสว่างชัดเจนนะครับในเวลาที่เราใช้ไฟกลางคืนแล้วทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับไม่ชัดเจนนะครับไฟตัดหมอกตรงนี้ช่วยได้ครับการตกแต่งครอบไฟตัดหมอกนะครับก็ยังให้มาเป็นแบบมินิล็อกโคนะครับก็คือจะมีที่ครอบไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับมาให้นะครับทั้งสี่ล้อนะครับสำหรับล้อและยางนะครับของ Hilux Revo D นะครับในรุ่น หกสิบ ปีนี้นะครับจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วครับความโดดเด่นของเขาจะอยู่ที่โทนสีของล้อแม็กครับล้อแม็กตัวนี้จะให้มาเป็นสีเทาออกด้านๆนะครับให้ความโดดเด่นแล้วก็สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับแล้วก็มาพร้อมยางขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับซึ่งหน้ายางก็ถือว่าค่อนข้างกว้างครับให้การยึดเกาะถนนที่ค่อนข้างดีนะครับยางที่ให้มาเป็นแบบ เอช ที ครับหรือ High Terrain นะครับซึ่งเป็นยางที่เน้น performance นะครับก็คือขับขี่ได้อย่างมั่นใจปลอดภัยนะครับยางที่ให้มาเป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับก็มั่นใจได้ในชื่อนี้ครับระบบรองรับด้านหน้านะครับจะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่สองชั้นนะครับมาพร้อมคอยสปริงและโช้คอัพขนาดใหญ่ครับพร้อมเหล็กกันโคลงให้ความมั่นใจในขณะขับขี่ครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางโค้งนะครับทางขรุขระก็เอาอยู่ครับ ถัดมานะครับทางด้านข้างนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมาในโทนสีเทาเหมือนกันพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นของรถที่อยู่ด้านข้างนะครับ ได้อย่างชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยครับ และอยู่ข้างล่างนะครับยังมาพร้อมนะครับกล้องนะครับ ที่ใช้ในฟังก์ชัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คือกล้องรอบคันนะครับในรถคันนี้ และที่โดดเด่นนะครับก็คืออตัว สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ให้ความโดดเด่นตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุกเลยทีเดียวครับ พร้อมกับ สัญลักษณ์ หกสิบ ปีนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ มือจับประตูนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเทา นะครับ ให้ความโดดเด่นแล้วก็มาพร้อมปุ่มกด เปิดรถแล้วก็ล็อกรถนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับมาพร้อมระบบกุญแจแบบ Smart Entry นะครับ
Don't even listen to these guys right now. Make us there's treasure buried deep inside right now.
ในส่วนของระบบรองรับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบ Superflex ครับ ก็คือเป็นแหนบ สามแผ่นนะครับที่ ให้ความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลนะครับซึ่งมีการปรับจูนใหม่นะให้แหนบมีขนาดที่ยาวขึ้น แล้วก็โช้คอัพมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้ความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนนครับ
So go and see what you can find right now.
มาดูทางด้านท้ายกันครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็เป็นโคมไฟท้ายขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ที่จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Light Guiding นะครับ ไฟถอยหลังจะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี ครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับยังเป็นแบบไส้หลอดอยู่นะครับ ในส่วนของโคมไฟท้ายนะครับ จะมีครีบฟินนะครับ ที่จะช่วยจัดเรียงกระแสลมนะครับ ให้ไหลผ่านตัวรถได้ดีนะครับ ช่วยให้การทรงตัวที่ดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ จุดที่เด่นที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่จุดนี้ครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ติดตั้งในส่วนของชุดเรดาร์นะครับ ที่ใช้ แจ้งเตือนนะครับ มุมอับนะครับ รถในมุมอับหรือ บี เอส เอ็ม นะครับ ตรงนี้ติดตั้งเรดาร์ฝังไว้นะครับ ตรงนี้แนะนำลูกค้านะครับ ไม่ควรจะเหยียบนะครับ เพราะจะมีสัญลักษณ์นี้ครับว่า ไม่ให้เหยียบนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ในส่วนของกันชนนะครับ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝังด้วยตัวเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดที่กันชนท้ายครับ
You have a strength like no.
มาพร้อมฝาท้ายขนาดใหญ่นะครับ มือเปิดฝาท้ายขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในขณะเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ และสัญลักษณ์ Revo ครับ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ครับ สวยงามโดดเด่นทีเดียวครับ ในส่วนของหลังคานะครับ ในรุ่น หกสิบ ปีนะครับ สามารถ เลือกในส่วนของรุ่นที่เป็นหลังคาดำได้นะครับ อ่านี่ครับจะเป็นในส่วนของหลังคาดำสวยงามทีเดียวครับทีนี้ในเรื่องของการจดทะเบียนนะครับ ไม่ต้องกังวลครับจดทะเบียนเป็นสีหลักของตัวรถนะครับ ก็สีคือสีขาวนะครับ ในคู่มือการจดทะเบียนก็จะเป็นสีขาวครับ จะแตกต่างกับรุ่น Fortuner นะครับ Fortuner เขาจะมีสัดส่วนของโทนสีที่ค่อนข้างเยอะครับ ก็คือการจดทะเบียนจะต้องจดทะเบียนเป็นสองสีครับหรือ Two Tone แต่ถ้าเป็น Hilux Revo D นะครับจดทะเบียนเป็นสีเดียวครับ มาดูข้างในกันครับ ข้างในสิ่งแรกที่สัมผัสได้นะครับ ก็คือเรื่องของวัสดุครับ วัสดุนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ ก็จะเป็นแบบบุนุ่มครับ ด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ ในส่วนของเบาะครับ ก็จะเป็นวัสดุหนังและหนังกึ่งสังเคราะห์นะครับ ให้ความกระชับแล้วก็นุ่มนวลนะครับ ทุกสัมผัส มาพร้อมกับ ระบบปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทาง ปรับเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งผู้โดยสารยังเป็นแบบแมนนวลครับ ในส่วนของ ระบบนะครับ ก็จะมี ระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ ก็คือสามารถออฟได้นะครับ ปุ่มกดดูภาพจากกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเสียงเตือนของเซ็นเซอร์ถอยหลังครับ ระบบ Start เป็นแบบ Push Start นะครับ ง่ายไม่ต้องพกกุญแจแล้วครับ ไม่ต้องบิดนะครับ แค่กดนะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลย ในส่วนของระบบไฟหน้านะครับ ก็ให้มาเป็นแบบอัตโนมัติครับ มีฟังก์ชัน auto ให้ แล้วก็มี Cruise Control ให้อ่าอันนี้สามารถควบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายสีเทานะครับ ให้ความโดดเด่นแล้วก็สวยงามนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ครับ ที่จะสามารถดูค่าต่างๆบนหน้าจอได้นะครับ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ก็สามารถปรับได้ที่ฝั่งขวานะครับ ส่วนในฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ควบคุมในส่วนเครื่องเสียง แล้วก็บลูทูธนะครับ รับสายบางสายนะครับ การตกแต่งเรือนไมล์นะครับ ก็เป็นสีเงินนะครับ อันนี้อาจจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ การตกแต่งแผงคอนโซลต่างๆนะครับ ก็เน้นเป็นโทนโครเมียมตัดกับสีเงินนะครับ บางจุดก็จะเป็นดำเป็นนูแบ็กแบบนี้นะครับ เปิดไฟให้มันสว่างนิดนึงนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงขนาดใหญ่นะครับ แบบทัชสกรีนนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ ก็ตอนนี้เทรนในรถรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็คือรองรับพวก Apple CarPlay นะครับ ในส่วนของระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone ครับ แยกซ้ายขวาอิสระเลยนะครับ ในรุ่นนี้ ช่องต่อต่างๆ ก็ยังมีให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มีให้ สอง ตัวนะครับ อ่า ตัวนี้แล้วก็ช่อง ยู เอส บี มีมาให้ครับ ปุ่ม off ในส่วนของระบบ traction control แล้วก็ วี เอส ซี อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของระบบเกียร์นะครับ ก็เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ พร้อม sequential shift นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ manual ได้นะครับ ในโหมดการขับขี่นะครับ ก็ยังมีให้เลือกใช้อยู่เพิ่มอีก สอง โหมด ก็คือ Eco Mode กับ Power Mode นะครับ ถ้าต้องการการขับขี่ที่นุ่มนวลครับ เน้นการประหยัดน้ำมันนะครับ ก็กดมาที่ Eco Mode ได้เลยครับ ถ้าต้องการกำลังเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ Power Mode ครับ ตรงนี้ขับขี่สนุกนะครับ เร่งแซงได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวครับ ในส่วนของอ่าฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีกล่อง cool box อ่ามีมาให้เก็บของแบบล็อกได้นะครับดูอ่าตัวนี้จะมีอ่ากระจกสองหน้าที่เก็บแว่นตาครับ ของคนขับไม่มีกระจกนะครับ ของคนขับจะไม่มีมาให้โอเคในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มาค่อนข้างเต็มเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส ระบบป้องกันล้อล็อกในขณะที่เราเหยียบเบรกกระทันหัน ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้ในขณะที่เบรกนะครับ ระบบ บี เอ อ่าที่ช่วยเสริมแรงเบรกในขณะที่เราเบรกกระทันหันนะครับ แล้วก็ อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรกให้ล้อทั้งสี่นะครับมีประสิทธิภาพในการควบคุมในการเบรกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียว ในส่วนของระบบ traction control นะครับ ก็มีมาให้ วี เอส ซี ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติมีมาให้ Airbag นะครับ มี Airbag ให้เจ็ดตำแหน่งนะครับ ก็คือมีการติดตั้งที่พวงมาลัยคนขับผู้โดยสารตอนหน้าหัวเข่าคนขับนะครับข้างเบาะซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็นม่านนิรภัยนะครับ ซ้ายขวาเจ็ดตำแหน่งครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ มีที่วางแขนอ่าแล้วก็ที่วางแก้วน้ำมาให้ก็กำลังสบายครับ มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วย นี่แบบนี้ครับ ก็ก็ควรจะมีนะครับ เป็นพื้นฐานของรถสี่ประตูนะครับ เพราะว่า กว่าลมจะมาถึงนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควร แต่ถ้ามีแอร์ชุดหลังเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ที่ดีมากๆครับ โดยรวมนะครับในส่วนของ Hilux Revo D นะครับในรุ่น หกสิบ ปีนี้นะครับ จุดเด่นๆของเขานะครับ ก็คือเรื่องของการดีไซน์นะครับ ที่เพิ่มเติมจากรุ่น สี่ ประตู Revo D ปกตินะครับ ก็คือเรื่องของการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วกระจังหน้านะครับ ก็เปลี่ยนจากโครเมียมมาเป็นแบบสีดำมันดูลุคที่ให้ให้ความโดดเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ คือโครเมียมมันจะดูหรูๆไปนิดนึงนะครับ ถ้า หกสิบ ปีอาจจะจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ นี่เด่นมากก็คือล้อแบบเข้มเลยนะครับ เข้มเลยคือเป็นโทนสีเทาออกโทนดำๆดุมากๆครับ มัน match กับยางที่มาให้นะครับ ยางแบบ High Terrain ถือว่าทำได้ดีครับ แล้วก็ในส่วนของ template เรื่องของ อ่าสัญลักษณ์ หกสิบ ปีที่วางได้ตำแหน่งที่ดูแล้วดูแบบดูสวยงามครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นสีดำทั้งหมดเลย มันมีความแตกต่างนะครับ แต่ว่าติอยู่นิดเดียวอยู่ด้านหลังนะครับ ตัว template ที่เป็นคำว่า โตโยต้ายังเป็นโครเมียม แต่ถ้าเป็นสีดำคือมันจะมันจะสมบูรณ์มากเลยครับ มันจะครบทุกจุดเลย อันนี้ก็ฝากผู้บริหารนิดนึงนะครับ ก็เปลี่ยนให้มันเหมือนกันมันก็จะดูสวยมากขึ้นครับ ในส่วนของจุดเด่นนะครับ อื่นๆ ในรุ่นสี่ประตูเนี่ยต้องยอมรับว่า เขาได้ปรับปรุงเรื่องของช่วงล่าง อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ช่วงล่างที่เป็นแบบ Super Flex นะครับ ใช้แหนบแค่ สาม แผ่นนะครับ แต่เป็นแหนบที่มีความแข็งแรงสูงนะครับ รองรับน้ำหนักบรรทุกได้เท่าเดิมครับ แต่ ผลพลอยได้ก็คือมันมันนุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ เพราะว่าวิศวกรเขาออกแบบให้แผ่นแหนบมีขนาดที่ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็โช้คอัพมีการปรับให้มีขนาดความหนืดที่เหมาะสมแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยครับ อันนี้ต้องชมครับว่าระบบช่วงล่างของ RevoD อ่ะคือขับแล้วมันสบาย มันนุ่ม มันหนึบ อันเนี้ยคือผมเคยใช้โฉมที่ก่อนจะปรับช่วงล่างตัวนี้นะครับ มันมันมันต่างกันพอสมควรครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของ RevoD เขาเลยนะครับสำหรับนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาทดลองขับหรือมาชมตัวจริงในวันนี้นะครับ ก็สามารถมาได้ที่โชว์รูมโตโยต้าสุรินทร์ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับวันนี้อาจจะพาชมไม่ได้ครบทุกจุดนะครับ ด้วยอพอดีลูกค้ามาชมรถค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เกรงใจลูกค้า <laughs> วันนี้ลูกค้าก็เดินรอบรถเลยชมเหมือนกันก็เกรงใจนิดนึงครับ เราเอาเรามารีวิวบนรถใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าได้มาชมรถบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ติดตามการรีวิวนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับมาทดลองขับได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ ก็เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นครับสะดวกวันไหนก็มาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับลาไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ